สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรามาที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่คือพระตำหนักภูพิง
ใช่
ราชนิเวศ
ที่นี่คือพระตำหนักค่ะ
นะฮะ พระตำหนักภูพิง
แล้วอยู่ที่ดอยปุย อยู่บน
ยังไม่ใช่ดอยปุยพระตำหนักภูพิงราชนิเวศนี่คือ พระตำหนักที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงประทับตอนมีชีวิตอยู่นะฮะ และนี่คือแม่กุ๊กนะฮะ
แล้วก็ต้นสดยักษ์ด้วย
ส่วนทางที่เรามาทางนู้น อ่ะ อ่ะอย่างนี้ดีกว่าจะจะแจ่มดีเนี่ย อืม
ก็
บอกเยอะ
ตอนนี้มีหมอกด้วย
บอกแล้วก็แดด
แดดออกมาแต่ก็ไม่ค่อยร้อนเพราะว่ามันหนาวหนาวอุ่นๆดี
เห็นไหม เราผ่านอะไรมามั่งแล้ว
ผ่านสวนกุหลาบมาแล้ว
สวยมากใช่ไหม
แล้วก็น้ำตกอ่ะเป็นแบบ
เดี๋ยวเราจะไปต่อเนาะ
คนน้อย ค่ะ
เอาละบ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะครับ
สต็อปไว้ก็ได้นะ
ตอบไปเลยนะ
อือฮึ
ปิดไม่ได้ปิด